ทำไมทหารรัสเซียถึงใช้อาวุธรุ่นนี้ และอาวุธรุ่นนี้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 นั้นคืออะไรมีดีอย่างไรทำไมทหารยูเครนถึงกลัวมาฟังกันนะครับ โดยอาวุธรุ่นนี้นะครับก็คือปืนกลเบาแบบ MP40 ซึ่งมีการใช้งานในกองทัพรัสเซียในปี 2022 และหลายครั้งยังใช้อยู่นะครับ โดยปืนกลมือแบบ MP40 นะครับเป็นสุดยอดปืนกลที่เป็นที่นิยมในกองทัพนาซีเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างแรกนะครับด้วยน้ำหนักเบาการใช้งานง่าย จะเห็นได้เลยว่าทหารราบเยอรมันเนี่ยนิยมอาวุธรุ่นนี้มากๆนะครับเพราะมีความคล่องตัวสูง สามารถใช้งานได้ในสมรภูมิระยะประชิด หรือสมรภูมิตามคูเลตได้เป็นอย่างดี สังเกตได้เลยนะครับว่าพานท้ายของมันสามารถพับเก็บได้ และแรงถีบของมันเนี่ยน้อยมาก สามารถทำการยิงแบบยืนยิง หรือยิงจากเอวก็ได้เหมือนกันแรงถีบเนี่ยน้อยมากๆ โดยกระสุนที่ใช้จะเป็น9x 19มิลลิเมตรนะครับแบบพาราเบลลัมนั่นเอง ตลับแมกกาซีนของ MP40 นะครับบรรจุได้ 32 นัด ต้องบอกว่านี่คือสุดยอดอาวุธนะครับที่ผลิตได้ง่ายราคาถูก จะเห็นได้เลยว่ามันใช้เหล็กธรรมดาและกระบวนการผลิตที่ไม่ซับซ้อนนะครับ ซึ่งไม่แปลกใจที่รัสเซียเอาอาวุธรุ่นนี้มาใช้เนื่องจากผลิตได้ง่ายราคาถูกนะครับ สามารถใช้งานในสมรภูมิระยะประชิดเช่นคูเลตหรือตามอาคารบ้านเรือนต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นอาวุธที่เก่าเนี่ยนะครับ แต่ในสงครามโลกครั้งที่ 2 อาวุธรุ่นนี้เนี่ยนะครับสังหารทหารฝ่ายอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส และอีกหลายประเทศไปจำนวนมาก รวมไปถึงในสมรภูมิสตาลินกราดเนี่ยทหารเยอรมันก็ใช้อาวุธรุ่นนี้ในการสู้และสังหารทหารโซเวียตได้เป็นจำนวนมากนั่นเอง และล่าสุดรัสเซียเอามาใช้กับยูเครนแล้วนะครับ อาวุธรุ่นนี้เนี่ยมีความน่ากลัวมากๆ